อ่า เออดึงดึงแล้วก็ดึง
สองมือแล้วเว้ย
แล้วก็ดึง
ค่อยๆกินค่อยๆกิน
เออให้ป้อน
ได้ถ้าสบงก็หลุดแล้วมึงทำไงจ๋อมึงกู อร่อย ชอบจังเลย มาดึงสบงเลย ดึงสองมือเลย
เออเดี๋ยวก็ทำตาปิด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 
เอาเลย ลอยไหม ซูมเห็นหนาเขาด้วยแล้วก็เห็นทั้งหมดเดินอะไรเงี้ย นะ อร่อย อันนี้น่าจะเป็นเมล็ดอ่าฟักทองคนเดียวเมล็ดฟักทองนะ ไม่ต้องถอยไกลเองซูมอย่างเงี้ยเอ
อ่ะ
อ อร่อยไหมลูก โอ้โห เราดึงสบงแน่นเลยนะ นี่ถ้าเกิดผูกไม่ดีนี่มีมีหลุดนะ อร่อย
เดี๋ยวก็มองก็มองมาด้วย
เฮ้ยมือเดียวก็ได้ลูกไม่ต้องสองมือดอกเดี๋ยวสบงจะหลุด
อืมเอาก็นี้เอาก็นี้
โอ้โห ว้าคนนี้ แล้วดูดิมือเปื้อนอ่ะโอ้โหเรามาจับกันไว้กันก็เปื้อนหมดดิ อร่อยใหญ่เลย
แล้วก็ชอบเขาเม็ดอะไรเขาเม็ดอะไร
อันนี้น่าจะเป็นเมล็ดไอ้นั่นน่ะ เด้งดึงแน่นตึบเว้ย อร่อยไหมลูก อร่อยไหมอย่าอย่ามาใกล้มาก
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็มอง
แต่เขาจะห่วง ดึงด้วยดึงสบงกันไม่เป็นรูปทรงเลยเว้ย
อืมตัวนี้ครับตัวนี้
อร่อยไหม เหรอ อร่อยเปล่า เอ้ยกูนี่
เขาตัวนี้เขาดึงไว้อย่างเนี้ยเลยนุ่นนุ่น
อืม กลัวหนี
อืม
เอ้ย เดี๋ยวสลับกันเด้อถ้าพี่บอยป้อนหนึ่งเด้อครับนี่ โอเคนะ
เออ ขยุม
ครบสามนาทียัง
ครับ
แต่พี่บอยคนคนป้อนแทนเด้อครับนี่เด้อ